พร้อมแล้วจ้า พร้อมเดินทางแล้วจ้า คืนนี้จะเดินทางไปเชียงรายนะจ๊ะ ก็ เหมือนเดิม คือเดินทางโดยรถตู้กับญาติญาติของดีนนะ ก็ออกประมาณ สามถึงสี่ทุ่ม ถึงนู่นก็น่าจะ เที่ยงมั้ง อืม น่าจะแบบเที่ยงเที่ยงเช้าๆ คือขับไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ได้รีบอะไร แต่ว่าตอนนี้แวะมาที่ออฟฟิศก่อนมาทำงานนู่นนี่นั่น แล้วเดี๋ยว ไปเจอกันบนรถตู้ ถ้ามาถ้าถ่ายบนรถตู้ไม่ได้เพราะมันมืดก็จะวับไปอยู่นู่นเลย ไปอยู่แม่สายเลยนะจ๊ะ See you อันนี้น้ำมันหวานญี่ปุ่นปั่น อืม อร่อย เจอกันทริปเขาดาวปลายปีที่เชียงรายจ้า
ลืมแว่นนี่
<laughs> ว่านอยู่ไหน
ในรถ
อยู่ในวัดร่องขุ่นแล้ว คนเยอะพอสมควร เย้ ไม่ได้มาตั้งนาน เสร็จไปเยอะ อืม มีไหม
อืมมีแต่เหรียญเล็กอะ
มีเหรียญไหม
มีแต่เหรียญเล็กนะได้ปะ
ได้
เขาโยนเหรียญสิบกัน
มันมีหลายเหรียญอยู่อ้วนแต่มันอยู่ข้างล่าง
อ๋อโอเค
ไม่จำเป็นต้องเป็นเหรียญสิบอย่างเดียว
เออจะให้ตกตรงกลาง โอเค
ไหนโยนสิ ไปไหนอ่ะ
ไม่เห็น เออ เขาโยนได้แค่คนละกี่เหรียญหนึ่งเหรียญเหรอ
อืม นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำที่โรรามาเห่า ห้องน้ำเป็นสีทองจ้า นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำมีมูลค่าเด้อ ทำไมอ่ะ ใช่แน่นอนและอันนี้คือ signature landmark oh my god คนเยอะมากแม่ ดูแลตัวเองกันด้วยนะทุกคน มุมนี้แหละอ้วน ใช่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  เราจะไม่เข้าข้างในเด้อ คนเยอะ อยู่ข้างนอกนี่แหละ เนาะอ้วนเนาะ ข้างในนั้นคือคนเยอะมาก เนื่องจากเราเคยเข้าแล้วเราก็จะขอผ่านไปจ้า ได้สิ ยอดนะ แต่ต้องเป็นกล้องหลังนะ กล้องหน้าไม่สามารถเรียนมาได้ โอ้ยตาโหลมาก อยู่กันทั้งวันยังไม่ถึงไหนเลยจ้ะ ก็คือถึงเชียงรายปุ๊บก็คือแวะที่เที่ยวที่แรกเลยก็คือวัดร่องขุ่น มาไม่รู้กี่ทีแล้วแต่ว่า สวยเหมือนเดิม ว่า ดูดีนะเนี่ย ไม่มีแว่นอ่ะ นี่จุดนี้เพิ่งเห็น ไปไปไป เป็นจุดไหว้พระพิฆเนศ เพิ่งจะเคยเห็น เนื่องจากมาหลายปีแล้ว ตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่สร้างเสร็จแล้วก็เพิ่งจะได้เห็น ยิ่งใหญ่อลังการมากแม่ สวยเวอร์ มีสะพานทองด้วยเด้อ ว้าว เย็นตรงนี้เย็นเย็น มีน้ำตกด้วยจ้า ดูดู หอศิลป์แทนคุณ มีอะไรเอ่ย อะไรอ่ะอ้วน
อ้าว
ดูดี
นี่นี่สวยดี
อ๋อ เออ นี่สวย นี่สวย
นี่สวยเล็งไว้ก่อน เฮ้ยนี่ราคาเท่าไหร่ร้อยเดียวเองแต่สู้อันนี้ไม่ได้อันนี้สู้เฉย เล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อน
อือฮึ ช่วงดีนช้อปปิ้ง
อ๋อพอเป็นกระดาษแบบนี้เป็นห้าพันเลย
อื
นี่หกร้อยคนละราคากันด้วย
ม
นี่ภาพวาด นี่คือต้นฉบับ
ทำไมเหรอ
นี่ต้นฉบับมั้งก็เลยห้าพัน
อ๋อ ไม่ใช่รูปปริ้น ไม่ใช่แบบก๊อปปี้ไง
อันนี้เป็นรูปปริ้นอย่างนี้ด้วย
อันนี้ก๊อปปี้มาไง
มันจะมีทั้งต้นฉบับทั้งรูปปริ้นมั้งคิดว่า แต่อันนี้มันห้าพันก็น่าจะรูปต้นฉบับื
อ ม
อาจจะว่า อาจจะมีทั้งวาดเองทั้งปริ้นด้วย
โปสการ์ดสิบบาทสิบบาทสิบบาท โปสการ์ดสิบบาทสิบบาทสิบบาท ไป
มีหมวกแบบการแสดง
หืม
ไม่นี่ไม่ให้ดูดิ
อ๋อหมวก
ด้านใส่ได้
และนี่ก็คือวัดโฮเอ้ยไม่ใช่พี่วันประกาศวัดล่องเสือเต้น
ฮะ
วัดอะไรนะ วัดล่องเสือเต้น พุ่งตรงว่าเป็นคน เชียงรายก็จริงแต่ไม่เคยมาเลยนะ
ระวังรถระวังรถ
ไม่เคยมาเลยพุ่งตรง และก็คนเยอะอยู่เหมือนเดิม ไปวัดขาวมาแล้ว แล้วนี่ก็คือวัดฟ้าจ้า ห้องน้ำเหรอ
แม่เขา
อ๋อ เออ เดี๋ยวเขาจะไปเข้าบ้าง นี่ไงห้องน้ำอยู่ตรงนี้ คนเยอะ ไม่กล้าเข้าเลย เข้าไปทำบุญวัดแถวบ้านดีกว่ามั้งเนี่ย นี่ สวัสดีอาจารย์เฉลิมชัยหน่อย <laughs> ยามอาจารย์เฉลิมชัย สวัสดีอาจารย์เฉลิมชัยหน่อยสิคะ นี่ดูได้ของฝากมาในกระเป๋ายามอาจารย์เฉลิมชัยว่า โอเคจ้าวาร์ปจากวัดล่องเสือเต้นมาที่วัดห้วยปลากั้ง นี่คือ
เนี่ย ให้ไปยืนตรงนี้ดีกว่าเนาะ
อ๋อ เออ
ไปหาก่อนว่าร่องไหน work
คนเยอะเหมือนเดิมนะ งั้นก็เลยอยู่แถวลานที่จอดรถแล้วก็ถ่าย แค่นี้ก็พอแล้ว วันนี้ฟ้าเปิดสวยจ้า ถ่ายแค่ตรงนี้ก็สวยแล้วนะ เอาดีๆ ให้เดินขึ้นบันไดอันนั้นน่ะ นั่นน่ะ ไม่ไหว
จริง
เย้ นี่คือลานจอดรถรถเยอะมากดูดิ เนี่ยยืนอยู่แค่ตรงเนี้ย ก็ได้วิวที่ดีแล้วนะ ไม่ต้องขึ้นหรอก
มายืนตรงนี้มา
แล้ววันนี้ฟ้าดีด้วย
เดี๋ยวถ่ายให้
สวย ท้องฟ้าแจ่มใส ฟ้าสวยมาก ภูเขาสวยมาก กำลังจะเข้าแม่จันแล้ว ระวังข้างหน้า หืม
ใช้ได้
อืม ถ้าเราเทกาแฟกินอเมริกาโน่อ่ะ จะดีกว่า อร่อยปะ
เปรี้ยวนิดหนึ่ง
ติดเปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวนิดหนึ่งแต่ไม่ได้แย่แต่ว่าเข้มข้นอยู่
อืม
แซ่บแซ่บอยู่
กลัว
ดูเลยนี่มอง
กลัวปากสุดฤทธิ์
นี่มองกง ไอ้ไรนี่ชิมบ้างนี่ ไม่ได้เหรอ
ทำยังไงสิ
ก็อร่อยดีหอมหอมติดเปรี้ยวปลาย
อร่อยดีใช่ไหม โอเค
อืม อเมริกาโน่
อืม
เอาเอาไอ้นั่นเอาเอาอยู่เอาอยู่
หอมหอมดี
เอาอยู่เอาอยู่ทำปากอยู่ทำปากอยู่ทำปาก
แล้วส้มกินไง ตักกินเหรอ
อร่อยไหมเลยนี่อร่อยไหม
หรือแค่ตกแต่ง
อยากกินน้ำ
ฟ้าสวย
มองใหญ่เลย
โอ้ย มากินหมูกระทะเสียดาย ตรงจุดนั้นอะอยากนั่งมาก แต่ว่า มาไม่ทัน มามืดแล้วเต็ม แต่วิวว่าดีมาก ดู หมูกระทะ หมูกระทุหมูกระทะ มากินหมูกระทะ ที่ร้านภูปุระวิวดอยนะคะ หนาวแล้วแหละ เธอหนาวแล้วพูดจริง หนาวแล้วหนาวแล้ว ไปสั่ง ข้าวก่อนนะ
โอเค
ฮะ
สองร้อยกว่าโล
อืม
โอเคอยู่ ไม่ได้เจอแบบในข่าว
บรรยากาศมันดีไงอ้วน
เสียดายไม่ได้นั่งริมแค่นั้นแหละ
เนาะ
เขากำลังกางเต็นท์อยู่
อ๋อเตรียมกางอยู่โอ้มที่ริมเลย
เต็นท์นอนไงเขาไม่ได้ขายอาหารตรงนี้ให้กางเต็นท์
ตรงโน้น
ที่กางเต็นท์นอน
ให้ปูกางเต็นท์นอนไงน่าจะหนาว
ชีกลางเต็นท์
โอ้ไปห้องน้ำนี่ก็ไกลนะ
โอ้
ต้องเดินยวบยาบ
Adventure
อ๋อมีทางลงอยู่ด้วยตรงนั้น
มีดิห้องห้องน้ำข้างล่างไงห้องน้ำจะอยู่ข้างล่างไงข้างในเห็นไหม
อ๋อพอมองเห็นอยู่ข้างบน นี่ไงตรงนี้มาห้องน้ำเขา
อ่ากินข้าวเสร็จมาเจอวิวแบบนี้ ว้าว ปุ้งปัง ปุ้งปัง แล้วก็ทัช
แมสเริ่มเน่า
เออ เปลี่ยนแมสใหม่
ไปเก็บตรงนี้เยอะ เอาเรื่องตีกันร่วง
น่าเชื่อเลยกล้องเขานี่ยังอุตส่าห์เห็นอ้วนอีกนะ สว่างไวไววิววิว สว่างไวไววิววิวแปลว่าอะไรวะ <laughs> สวยอ่ะ ตอนนี้คือได้กลิ่นประทัดเต็มไปหมดเลยอ่ะ มันก็คือฟ้า ว้า ดู ทุกหย่อมหญ้า นี่ฉันอยู่ที่ไหนหรอ <laughs> ฉันอยู่ที่ไหนหรอ อ้วนดูโคมดิ นู่นข้างหลังอ้วนน่ะ
โคมลอยเต็มเลย
อืม โคม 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 ลอย ว้า หนาวจังเลย ก็คืออยู่ที่รีสอร์ทไม่ได้ไปไหนเลยนะ อยู่ที่รีสอร์ทก็คือได้บรรยากาศคือพลุเต็มไปหมดเลยจ้ะ เออ เออ โอ้ my god คุณไม่ต้องไปงาน festival อะไรใดๆทั้งสิ้น <laughs> ไม่ต้องไปงานอะไรเลย
เยอะแยะเลย
อืม
คนฝั่งพม่ามันอยู่ฝั่งไหนนะ
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นคือพม่าใช่ไหม่
ใช อืม
ไม่ดูนู่นดิโคมก้อนนู้นอย่างใหญ่เลย
อืม
เห็นก้อนนู้นปะอย่างใหญ่เลย
อืม
ใหญ่กว่าเพื่อนเฉยหรือว่าอยู่ใกล้วะ อยู่ใกล้
อาจจะอยู่ใกล้ จุดลอยแถวๆนี้ นี่ไม่ใช่ดาว นี่คือโคม และนี่คือไอ้อ้วน <laughs> ดูโคมดิ ว้าว
พุพุพุ เขายังยิงกันไม่หยุดเลย ไม่หยุดนะ นี่ครับ ระวังรถครับ
ดอยแม่สลองศูนย์กิโล ฮะ ตอนนี้อยู่ดอยแม่สลอง สิบหกองศาถึงจะได้ โอ้
แม่สลอง
ดอยแม่หมอกคำ
เดี๋ยวตอนลงจะพาลงเส้นนี้นะ เส้นไรชาเนี่ย
เก๊กหนึ่งถ่ายวิดีโอแท้ๆถ่ายวิดีโอจะเก๊กหนึ่งทำไม แวะกินข้าวบะหมี่ยูนนานชู
ให้ยืนติดปีกได้เลย
อืม
จะได้ไม่ต้องเข้าอนุบาลหนึ่ง ให้แค่อนุบาลสองเลย
Mission complete
นี่ก็เป็นร้านอาหาร
ได้เจอหมอกแล้วจ้า
นี่แล้วก็มีหลังคาน่าจะรีสอร์ทมีอะไร
แปดโมง
แต่แต่โรงแรมตรงนั้น work มากเลยนะ
หมอก เห็นไหม ขาวๆ นี่คือหมอก หมอก หมอก
ตรงไหน นี่เลยเหรอ
ฟินสินะ
เอาเอาขาตั้งกล้องมาเปล่า
ฟินสินะ
ตายแล้ว
ฟินสินะเราอะ
ใช้ตั้งนิดนึงนะเดี๋ยวถ่ายไม่ครบ
เอ๊ะ ไล่ชา ไล่ชา โอ้ย โอ้ my god ไล่ชา สวัสดีไล่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้า บาย
อันนี้ก็เพิ่งตัดไปมันเรียบเลย ตัดไปมันเรียบ ต้นชาเหรอเนี่ย อ้าวกางเกงใน
ครับมาแวะชาชูฟงจ้า แวะชาชูฟง พาทัวร์
เดินไปไหนเดินไปที่บ้านคุณเหรอ
เออ อากาศอย่างนี้ไม่ร้อนหรอกเดินไปเถอะ
ไม่ได้ว่าไม่ได้ถามไม่ได้บอกว่าร้อนถามเฉย
รู้แล้วแจ้ จำได้ไหมว่านี่ซอยอะไร
ฮะ
ที่เดินไปเนี่ยซอยอะไร
ระหว่างหกกับเจ็ดกำลังเดินไป
เนี่ยเก่งมาก
ไปสองซอยบ้านมึง
ดีมาก พาไปดูตรงนี้
คืออะไร
สม <laughs> พูดภาษาเหนือใส่ มันคือสมประทาน สมประทานก็คือ
เออ
เออ มันต้องมีแหละ
เยอะมาก
โคมร่วงเมื่อคืน
เยอะมาก
อะ อะไร โคมอีกใช่ไหม เยอะเลยแหละ เมื่อคืนโคมเต็มท้องฟ้า
แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนาแน่นมากนะ
อืม
กำลังแบบกรุบกริบพอดี อย่างน้อยไม่มีกระดาษนะ
พาไปดูไอ้ตรงนี้ไงอ้วน เขาเรียกว่าอะไรนะ ชลประทาน ภาษากลางใช่ไหม
อ่า
ภาษาเหนือก็คือสมประทาน
อ่า
ตอนเด็กๆไปลอยกระทงตรงนั้นแหละ
เข้าใจได้
ใกล้บ้าน
บอก
แล้วเขาก็เก็บง่ายไง น้ำไม่ลึก แต่ตอนนี้มันคงไม่ได้แล้วแหละ วันนี้อากาศ เย็นกว่าเมื่อวาน อืม มีแดดแต่แบบว่า เดินได้อยู่
เยอะเยอะเยอะ
ใช่ ฮะ
คิดเรื่อง
ก็ชิดอยู่นะ ข้าวโพดอันนี้คือมันมีข้างในอยู่ใช่ไหม
นี่ไงฝักข้าวโพด
มันดูแบบ เหมือนจะกินไม่ได้อย่างงั้น
แล้วคงเก็บไปบ้างแล้วมั้งที่มันโอเค
แห้ง
อืม อันนี้มันต้นริมไงต้นริมมันโดน
ๆ แดด
โดนแดดโดนลมโดนฝนโดนอะไรจากรถเยอะไง
อืม แต่ในกล้องคือฟ้าสวยมากเลยอะอ้วน
แต่ก็ขึ้นต้นข้างในด้วยนะ แล้วข้างในยังเขียวอยู่สดใสอยู่เลยนะ
อืม
มันแห้งแค่ต้นริม
ตอนนี้คือแบบเหมือนเขาอะ
แล้วดินลงริมมันไม่ได้ดีเท่านี้ข้างใน
ตอนนี้เหมือนเขาเป็นตากล้องให้อ้วนอะแล้วอ้วนเป็น
อืมที่ก่อน
พิธีกรไฮร็อก <laughs> ฟ้าสวยมากเวอร์อะในกล้องเนี่ย
ดูลมพัด
อืม โคตรดูดี เห่าอยู่นั่นแหละ
โอ้ต้นนี้ใหญ่มากเลยคนละคนละคนคนละ
ใช่ต้นนี้แหละ
มันน่าจะเป็นคนละสายพันธุ์กับที่อะไรวะ สดเหมือนกันอ่ะแต่จะคนละสายพันธุ์กับที่ปั๊มไงอันนั้นมันต้นต้นเล็กกว่านี้เยอะเลย
ดูดิ ขาย
ดูดีนะ
ขายพร้อมที่ดิน
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ฟรีโอนได้ไหม
เออ ก็มันอยู่นานแล้วเนี่ยว่า บ้านของฉัน
ไม่มีคนด้วย
อันนี้หรอ อันนี้ไม่ไม่มีคนแต่ว่าไม่ได้ขายมั้ง อืม บ้านของฉัน
รุ่นแม่เขาที่รุ่นหลังเขาก็ไปอยู่กรุงเทพกันหรือ
อืม บ้านของฉัน เออ ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ พม่าอยู่ ถ่ายไว้ อืม เดี๋ยวสิ บ้านฉัน ถ่ายพี่ดูก่อน ถ่าย อยู่บ้านยายเขา ผมข้างหน้าเป็นกีบเลยพัว ดูผมข้างหน้าเป็นกีบเลยจ้ะ สะบัดนิดสะบัดหน่อย ร้อนไหมเนี่ย
ไม่นะ
<laughs> บ้านยายฉัน ตั้งใจดูมือถือเกิน บ้านที่คิดถึง เดี๋ยวไปดูก่อนทำอะไรกันหลังบ้าน
หวาน
ฮะ น้องหวานหยัง
หวาน
อ๋อ ลอดช่อง
หลายอย่าง
โอ้ นั่นคือไข่น่ะ
นั่นก็ตัวเขาเนาะ
แพ้วเยอะไป <laughs> ถ้วยเดียวปอเลยเนอะสองคนนี่นะ
ฮะ
ปอเลยเนอะ
คนละถ้วยกับลูก
ปอเนอะ
จอดไหนหน่อย
เขากินนะเออนะ เอาถ้วยนะมาแบ่ง เอาแบ่งใส่ เอาใส่น้ำแข็งตีถ้วยเดียวกันเนี่ย เดี๋ยวเขาแบ่งกันกินนี่ เอาอะ ตาย เขากำลังกินอิ่มกันมา อืม มาแปดเก้าคน
เออ ของของเมื่อวานเนี่ยแดงๆเนี่ยมันต้องกินวันนี้เลย
แดงๆมันก็ต้องกินเลย ขาวก็ไว้ได้หลายวัน
ไม่เต็มปากเลย
ปิดทริป กลับไปทำงาน
หม่ำไหม ไม่หม่ำ ไม่หม่ำเหรอ ชอบ